Hello Hello ทุกคนจักรวาลหลักมาแล้วนะครับสำหรับ Skibidi Toilet 73 part 2 ตื่นเต้นทุกครั้งเลยนะครับ เวลาคุณ DaFuq!?Boom เขาลงคลิปวิดีโอเนี่ย ก็อย่างว่าแหละเนอะมันไม่มีอะไรที่จะมาแทนที่ต้นฉบับได้นะครับเราไปดูกันดีกว่าว่าไอ้จีเหลี่ยมมันจะรอดได้ไหมจากตอนนี้นะ ไปดู ว้าว เสียงตึงเมื่อกี้มันเหมือนกับเสียง Half-Life เลยเกม Half-Life ไม่มีที่ให้แกหลบหัวดีไปแล้ว ไอ้พวกโง่ แกไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่กำลังจะมานะมันคืออะไร ไม่จำเป็นต้องรู้หรอกแต่แกตุยแน่ <laughs> ภาคมั่วอ้าวมาจะรอดไหม For Scientist ทุกคน เอาว่ะ ดูดพลัง โอ้พูดอะไรวะมันมีซับไตเติลไหมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ โอ้คือสิ่งสุดท้ายที่แกจะได้เห็นโอ้โหนี่คือพี่สาวพูดงี้นะ อ๋อโอ้ อย่าบอกว่ามันสู้ได้ โอ้ถ้ามันโหดขนาดนี้เลยเหรอโอ้ยมาไปละไปละหนึ่งไปละหนึ่ง ไปละหนึ่งพี่ใหญ่บอกโอ้ยอย่ามาเฟี้ยวแถวนี้ มานี่ โอ้ โอ้ พี่สามอย่าเสียชื่อพี่สามดิ โอ้ย มันบ้าไปแล้วจีเลียมันบ้าไปแล้วโอ้ พี่รองจัดการมันลำโพงอะไรใช้ไป อัดหน้ามันมีอะไรใส่หมดพี่รองจัดไปโอ้ย บ้าหรือเปล่าเนี่ยเฮ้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 ย เฮ้ย อีกแล้วเหรอ ล้อกันเล่นใช่ไหมเนี่ย อีกแล้ว อันนี้เสียงพี่น่าจะเสียงพี่ใหญ่นะแกเสร็จแน่ประมาณเนี้ย เรียบร้อยไหมโอ้โหเดี๋ยวก่อนแล้วพี่รองอะ เรียบร้อยดิ อะไรอีก อะไรอีก อะไรอีกเนี่ยเฮ้ยไอ้พวกนี้มันยุ่งแล้วก็โอ้โหมันรอดแล้ว <laughs> มาทรงนี้มันรอดแล้วล่ะทุกคนไอ้จีเลียม โอ้ยโอ้ยโอ้ยทำไมมันทุลักทุเลโอ้ยโอ้ยอ้อ โอ้พี่ใหญ่มันเกินไปปะวะ เอาพี่ลองรอดมาแล้ว เฮ้ยพี่ลองหลุดออกมาแล้วโอเค มันก็โหดมันก็ถึกเกิน โอ้ย เอาบ้างดิเอาบ้าง โอ้ไม่จีเหลี่ยมมันโหดจังวะ มันอัปเกรดมาภาษาอะไรวะเนี่ย นั่นแหละ เดี๋ยวก่อนแกต้องการฉัน แค่หัวแกเท่านั้นแหละ โอ้ยไอจีเหลี่ยมมันจะแพ้ทุกคน มันพยายามจะเจรจาอยู่ ไม่ ข้าจะต้องรอด ในตู้คอนเทนเนอร์นั้นมันคืออะไรอ่ะ มันคือโคตรพลังเจ็ต ว่าแล้วว่ามันรอด ลุ้นเยี่ยวเหนียวมาตั้งนานมันรอดว่ะ โอ้พี่สามโมโห โอ้ยนี่เป็นครั้งแรกที่เราเห็นพี่สามโมโหขนาดนี้ ไปพี่สามอย่าให้มันหนี เดี๋ยวแล้วพี่ลองมันรอดออกมาจากปรสิตได้ยังไงวะ <laughs> ไอ้ ผู้ตอนนี้ลุ้นเหนื่อยว่ะทุกคนลุ้นโคตรเหนื่อยอ่ะมาดูดีกว่าว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะทุกคนจากความเดิมตอนที่แล้วเนี่ยที่สามพี่น้องได้มาเผชิญหน้ากับไอจีเหลี่ยมนะครับเราก็คาดเดากันไปต่างๆนานานะว่าจะเป็นยังไงในที่สุดเราก็ได้รู้คำตอบแล้วนะแต่ว่าในตอนนี้มันมีปมอะไรบางอย่างที่ทิ้งเอาไว้ด้วยนะครับทุกคนซึ่งเดี๋ยวพอไปถึงตอนนั้นเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีหนึ่งว่าไอ้ปมนั้นเนี่ยมันจะสื่อไปถึงอะไรได้บ้างนะซึ่งในฉากแรกเลยเนี่ยเราจะเห็นบทสนทนาจากตอนที่แล้วก่อนนะครับพี่รองก็พูดประมาณว่าแกตุยแน่แกตายแน่อะไรอย่างงี้นะซึ่งจีเหลี่ยมมันก็ดูเหมือนว่าจะมั่นใจในตัวเองมากเหมือนกันนะครับมันก็พูดคำว่า for scientist เหมือนจะสู้ตายแล้ว เห็นไหมอย่างที่ป๋าเคยพูดไว้เลยว่าความสัมพันธ์ระหว่างจีเหลี่ยมกับ Scientist มันก็ค่อนข้างเป็นมิตรภาพที่อยู่ในระดับของคู่หูเลยนะ นี่มีการแก้แค้นให้ Scientist ด้วยแล้วก็ Scientist ตอนที่เจอหุ่นยนต์ Scientist เนี่ยจีเหลี่ยมก็ทำหน้าเศร้านะครับแสดงว่าทฤษฎีที่ป๋าคิดเนี่ยมันเป็นจริงสองคนนี้เขาจะความสัมพันธ์เขาเป็นในระดับของคู่หูกันแล้วนับถือกันเป็นพี่น้องกันแล้วอะไรประมาณนี้นะซึ่งตอนแรกเนี่ยป๋ามั่นใจว่าการต่อสู้มันจะต้องไม่ทุลักทุเลแบบนี้นะจีเหลี่ยมมันจะสามารถสู้ สามพี่น้องไททันได้ยังไง โอ้แต่ตอนนี้เอาจริงๆสู้ได้ไม่พอถ้าเกิด 1-1 เนี่ยสามพี่น้องแพ้นะ แพ้เลยอ่ะจีเหลี่ยมอัปเกรดครั้งนี้มาคือโคตรโหด ยิงก็ยิงแรงตีก็ตีแรงนะครับโอ้โหดจริงพี่รองก็พยายามจะเล็งจุดตายตลอดเลยนะสังเกตไหมพี่รองเนี่ย ถ้ามีโอกาสเนี่ยยิงเข้าปากยิงเข้าหน้าแม้แต่มีดเนี่ยก็จะปักเข้าหน้าแล้วฉากเนี้ยคือแบบ เฮ้ยอะไรวะป๋าอยากจะแบบทุบคุณ DaFuq!?Boom มากทำไมเอาพี่สามเอ้ยทำไมเอาพี่รองมาโดนอีกแล้ว <laughs> พี่สาวบอกล้อกันเล่นใช่ไหมเนี่ยเอ้ย บ้าหรือเปล่าแต่ป๋าคิดว่าพี่สามเขาน่าจะมีวิธีอะไรบางอย่างอะที่สามารถเอาไอ้ปรสิตออกมาจากตัวพี่รองได้อาจจะใช้ จอทีวีหรือเปล่าแสงจากจอทีวีหรืออะไรสักอย่างหรือว่าอย่าลืมนะว่าตัวเขามีระบบป้องกันปรสิตอยู่แล้วอาจจะใช้ระบบนั้นหรือเปล่าอันนี้มีความเป็นไปได้ แล้วก็อุ้ย ตอนเนี้ยกำลังจะจัดการจีเหลี่ยมได้อยู่แล้วป๋าก็โคตรจะหงุดหงิดเลยที่แบบไอ้ตัวนี้มันโผล่มาทำไมโผล่มาเพื่อขัดจังหวะไม่ใช่แค่ตัวเดียวยังมีไอ้ นี่น่าจะเป็นสารกัมมันตรังสีพลังนิวเคลียร์อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ พี่ใหญ่คือแบบ กำลังจะจัดการได้อยู่แล้ว ก็มาเสียท่าให้จีเหลี่ยมโอ้แล้วจีเหลี่ยมตอนนี้คือแบบ มันกะเอาตายทุกคนมันกะเอาตายเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะว่าขาพี่ใหญ่ขาดไปหรือเปล่าเจออันนั้นเข้าไป เนี่ย แต่พูดถึงว่าความถึกของสามพี่น้องมันก็ถึกเหมือนกันนะ มันโดนพลังเลเซอร์อะไรไปมัน ก็ยังไม่ตายนะซึ่งอย่าลืมมันโดนมานานแล้วนะทั้ง ศึกพี่รองกับพี่ใหญ่เนี่ยสู้ศึกมายังไม่ได้กลับฐานอะไรยังไม่ได้กลับฐานเลยนะ สู้ศึกมาแบบโหหลาย EP มากยังไม่ได้กลับฐานเลยมีอัปเกรดนิดๆหน่อยๆให้เฮลิคอปเตอร์เข้ามาใส่อุปกรณ์ให้นิดๆหน่อยๆกับพี่สามให้พลังไปนิดๆหน่อยๆนะ แต่ไอจีเหลี่ยมเนี่ยมันได้กลับฐานไปอัปเกรดแล้ว พูดถึงสามพี่น้องก็ไม่ 100% เหมือนกันที่จะมาสู้อ่ะมี 100% น่าจะแค่พี่สามคนเดียวนะพี่สามก็แบบโอ๊ยทำไมมันไม่ตายสักทีวะโดน ใช้อาวุธทุกอย่างที่มีเนี่ยตอนเนี้ยที่ป๋าบอกว่ามีปมจีเหลี่ยมมันบอกว่าแกต้องการฉันพี่สามมันก็ไม่ฟังนะมันโหดอยู่ แกต้องการอะไรต้องการหัวแกนะสิประมาณเนี้ย ตายได้แล้วไอ้จีเหลี่ยม ปมตรงนี้มันคืออะไรกันนะ หรือว่าจริงๆแล้วจีเหลี่ยมกำลังจะบอกว่าภัยพิบัติจริงๆเนี่ยไม่ได้มาจาก Skibidi Toilet แล้วตรงนี้เนี่ยเราก็ได้รู้แล้วนะครับว่าในตู้คอนเทนเนอร์มันคืออะไรจีเหลี่ยมถึงกับมั่นใจเลยนะว่าฉันจะรอดฉันจะต้องรอด I will survive เนี่ยเพราะว่าในตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยเหมือนจะเป็นอุปกรณ์อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเนี่ยพอรวมร่างแล้วเหมือนกับมันมี barrier เกิดขึ้นมาด้วยแล้วก็สามารถเอาไว้พุ่งชนได้แต่ที่เห็นแน่ๆแล้วเนี่ยมันเป็นคล้ายๆกับ jetpack หลายๆอันนะ boost jetpack หลายๆอันนะทำให้การเคลื่อนที่มัน โคตรโหดนะครับโคตรเคลื่อนที่ได้โคตรเร็วพี่สาวบอกไอ้เวรเอ้ยแล้วได้ยินเสียงพี่สามไหม แบบพี่สามเขาโกรธมากอ่ะ นี่น่าจะกำลังคามุยไปตามเช็คบิลนะครับ ตอนหน้าเราอาจจะได้เห็นพี่สาม1-1กับ จีเหลี่ยมนะครับ เอาทุกคนคิดว่ายังไง คิดว่าที่จีเหลี่ยมกำลังจะเจรจากับเหล่าสามพี่น้องเนี่ยมันหมายถึงอะไร เท่าที่ป๋าคิดได้นะ เขาอาจจะพูดความจริง หรือว่าจะเหลี่ยมใส่พี่น้องก็ได้ แต่ป๋าคิดว่าประเด็นที่เขากำลังจะพูดอะแล้วพี่สามไม่ฟังเนี่ยมันน่าจะเป็นประเด็นเกี่ยวกับไอ้พวก Astro Toilet นะครับ เพราะ Astro Toilet เนี่ยเหมือนกับว่าจะเป็น last boss ของซีรีส์ Skibidi Toilet เลย ซึ่งจีเหลี่ยมได้พูดคำว่า you need me นะครับ ประมาณว่าแกพวกแกจริง ๆ แล้วพวกแกต้องการฉัน ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณ Dafuq Boom ปูเนื้อเรื่องไปในแบบที่ไอจีเหลี่ยมมันต้องการจริง ๆ เนี่ยเราอาจจะได้เห็นฝั่ง Skibidi Toilet ร่วมมือกับฝั่ง Alliance นะครับในการจัดการไอ้พวก Astro Toilet อะไรประมาณนี้นะ อันนี้คือแค่ทฤษฎีนะครับที่ป๋าคิดว่ามันอาจจะเป็นไปได้นะ แล้วทุกคนคิดเห็นกันยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วย ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ